แดน
ฝ่ายน้ำเงินนี่ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หนูกันภัย
ฝ่ายน้ำเงิน
ครับ
เจ้าเวิ้งมองไหน
เด็กบักไว้หาแถวนั่นข้างหลัง
โอ้
ศิษย์อาจารย์หนูนั่น
โอ้ตาแหลมเนาะขอคุณโยง
ถ้าไม่ครบห้าแถวแสดงว่าอาจารย์หนูปลอม
โอ้ของแท้ของแท้ครับ
นับมึงดูตั้งห้าแถวบ่นั่น
1 2 3 4 5 5แถวครับ5แถว
ศิษย์อาจารย์หนูกันภัยแล้วนั่น
ครับผม โอ้โหวันนี้ถือได้ว่าเป็นมวยใหญ่ที่สุดใน รายการนะครับ
ครับวันนี้ครับ สามคนบนเวทีเท่ากันเลย
โอ้ยถูกคู่ถูกคู่กรรมการก็
210 โล
ครับ ดูนะครับมุมแดงเป็นทางฝั่งชูทรัพย์เล็กฮักแพงรีสอร์ท
ครับผม
ทางฝั่งมุมน้ำเงินแดนชัยมังกรฟาร์ม
ใช่
กรรมการสมนึกรอดขันเมือง
กรรมการที่ขับบนเวที
นะครับนี่นะครับใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับท่านผู้ชม ชูทรัพย์เล็กฮักแพงรีสอร์ทมุมแดง แดนชัยมังกรฟาร์มมุมน้ำเงิน
หนึ่งดูนิดหนึ่งทำได้ทำนะลูก มวยใหญ่ๆแบบนี้หาดูยาก
ใช่ครับ
จับหา ไอ้ตาดี
หน้าตาดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ใช่ รูปหล่อเท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าความรูปหล่อไม่มีผลกับการให้คะแนนของกรรมการนะต้องดูอาวุธ
แน่นอนครับ
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟ
โอ้ยได้ ไปไงมุน ถือคู่ละเจ้า เอาคู่นี้ก็ ชูทรัพย์เล็ก ฮักแพงรีสอร์ทมุมแดงโอ้ขวาขึ้นบนของ ฝั่งแดนชัยมังกรฟาร์ม
ไปหาเปิดบังหำมันให้หยังบาด
เอาละครับคู่นี้มวยใหญ่มวยยักษ์นะครับแฟนหมัดมวย ดูการออกอาวุธแต่ละทีนี่หนักหนักด้วยกันทั้งสองฝ่าย เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินนะครับชูทรัพย์เล็ก แดนไทยดูจังหวะรอจังหวะโต้หมดยกที่หนึ่ง
มวยใหญ่คู่นี้เดี๋ยวคู่ต่อ
แฟนหมัดมวยอย่าเพิ่งรีบกลับอย่าเพิ่งรีบไปดูหมอลำนะครับดูโหดมันฮาที่ฝ่ายจัดการแข่งขันยุดมองต่างมุมแจ็คกี้ตักบ้านเชียงจัดให้นะครับ
ดูยกสองดูยกสองมวยใหญ่คู่นี้ครับ ยกที่สองมาแล้วมาดูจับตาดูครับ
แหมออกเลย
โอ้ ยมวยใหญ่ๆ มาอาวุธเจ็บๆหนักๆเริ่มมา ขยับมา ยกสองแล้วลูก
ผมวันนี้นะมีมวยที่ไหนบ้างครับผอ.บุญยงครับ
เดี๋ยวจะบอก
ไม่ เจ้าเบิ้งข้างหลังไม่ยี่มุนคือย่านแล้ว แม่
หมอลำเดี๋ยวบังไปยี่มุนลงดึงก้อนหินใส่เจ้าเลย
เอานะครับอู้วันนี้นี่แม่ยี่มุนนี่ได้ดูมวยติดขอบสนามติดขอบเวทีเลย โอ้ ออกได้ออกไปนะครับ โอ้
โอ้
ย
บัดเดียว
บัดเดียวไม่เหลียวหลังเลยแม่ยายมุนบอกว่าเขาคุกแน่นี่ครับ
ว้าย
โอ้ไม่เป็นไรนะครับพลาดกันได้นะครับพลาดกันได้
พลาดได้พลาดได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งรีบลุก ให้ทีมงานดูก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นวดกันก่อน
ธรรมดา